สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสบายไอสวัสดีสา เอฟ ซี พลังเงียบทุกๆคนเนาะไอสืบเนื่องมาจากเมื่อวานพี่น้องมื้อนี้มีเรื่องมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟัง เมื่อวานนี้ไอสมาชิกวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นเข้าไปโดมเนาะเข้าไปร่วมตัวเพื่อที่จะรับบทว่าตัวเองจะได้บทอะไรในการแสดงฤดูหน้าในฤดูกาลหน้าเนาะก็มีศิลปินไปรับหลายๆคนบรรยากาศพี่พ่อแม่แม่อ่ะคนอาจจะได้เบิ่งแล้วล่ะ แต่ว่าในคลิปคลิปนี้แอดจะมาเล่าสู่ฟังคือว่าอีหลาน้อยได้รับบทอีหยัง มันเป็นเอิ้นหยังพ่อแม่พี่น้องพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี บางคนอาจจะคิดคือกันคือว่า อยากจะเห็นอีหลาลำเรื่องต่อกลอน บัดที่นี่ฤดูกาลหน้ามีแล้วพี่น้องอีหลาได้รับบทเป็นพระพี่เลี้ยง ในในอ่าฤดูกาลหน้าเพิ่นแสดงเรื่องผาแดงนางไอเนาะอีหลาได้รับบทมีลำเรื่องต่อกลอนนำพี่น้อง มัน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 มาเบิ่งตรงนี้ คือปีหน้าอีหลาได้ลำเรื่องต่อกลอนนำได้รับบทนำเห็นบรรยากาศที่พ่ออีหลาได้รับมาแล้วก็ลองให้แม่ปิสอนเพิ่นเบิ่งครั้งแรก เอามาเบิ่งว่าแต่ว่าอีหลาบ่ทันได้นี่ค่ะดอกคือคือแบบลองให้แม่ปีเพิ่นอันนี้เบิ่งซื่อๆนะว่ามันสิมาเป็นจั่งใดอ่ะพี่น้องลองไปเบิ่ง
อุ๋งอิ๋งรำเพราะมาก
นั่นแล้วนั่นแนว
ละไอายคำนางฟังบิดามารดาเว้าละไอายคำนางฟังบิดามารดาเว้ามาเอาอังในดวงจิตย้อนมีแนวปกปิดสิ่งบ่ดีโนเอาไว้นับแต่ลอยเอาได้พี่ผาแดงเขานอนห่วมบ่มีไผได้หูโดนแล้วต่อผ่านมา
โดนแล้วดอกผ่านมา
นับแต่เพิ่นนั่นน่ามาเกี่ยวกายอยู่ในสวน
นั่นแหละพี่น้องอีหลาเจองานหินแล้ว ปกตินางลำเพลินลำหยังอะนางได้อยู่แล้วล่ะ แต่ว่าลำเรื่องต่อกลอนนี่นางยังบ่ทันเคยบ่ทันได้เคยลำนี่ล่ะเป็นการพัฒนาอีกขั้นหนึ่งของอ่าน้องอุ๋งอิ๋งเนาะอีหลาอุ๋งอิ๋งที่สิได้ลำเรื่องต่อกลอน อยากสิรู้คือกันเคยคิดนะพี่น้องว่าเออถ้าอีหลาลำเรื่องต่อกลอนน่ะมันสิเป็นจั่งใดเพราะว่าคือหนึ่งเสียงอีหลามัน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 พิเศษอยู่แล้วมันเป็นแบบอดีอยู่แล้วแบบใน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 เชิงลำจั่งซี้แหมแต่ว่าบ่เคยเห็นว่าอีหลาในสิลำในลำเรื่องต่อกลอนแหมพี่น้องเพราะพ่อแม่พี่ เอฟ ซี อาจสิคิดคือกันว่าเอออยากเห็นว่าอีหลาลำเรื่องต่อกลอนน่ะสิเป็นแบบใดจั่งซี้แหมฤดูกาลหน้าพวกเราก็สิได้เบิ่งกันล่ะพี่น้อง นี่คือการพัฒนาอีกขั้นหนึ่งของน้องอุ๋งอิ๋ง เพื่อที่สิได้ลำได้ลำเรื่องต่อกลอนอย่างอย่างเต้ยอย่างหยังก็คือบ่ต้องเป็นห่วงอยู่แล้วนางลำได้อยู่แล้วนะ แต่ว่าลำเรื่องต่อกลอนยังบ่ทันได้เคยได้ยินแหม นี่ล่ะคือการบทพิสูจน์ของน้องอุ๋งอิ๋งได้งานหินอยู่เด้เบิ่งทรง เพราะว่านางบ่ทันได้เคยลำแบบนี้จักเที่ยแม่นบ่แต่ว่าได้รับบทนี้มา นางก็ต้องลำเห็นมีบทกลอนกำลังหัดลำนะตามที่ให้มาเบิ่งแต่ก่อนหน้านี้นั่นแหละพี่น้องพี่น้องต้องคิดคือกันเลยพ่อแม่ เอฟ ซี คือต้องคิดคือกันว่า ครั้งหนึ่งอยากเห็นอีหลาลำแหมอยากเห็นอีหลาลำเป็นลำเรื่องต่อกลอนเป็นจังซี้แหม เนี่ยแหละบัดทีนี้คือการพัฒนาอีกขั้นหนึ่งของอีหลาเนาะต่อไป โอ้ยข้อยว่าถ้านางลำถ้านางลำได้บ่ว่าสิเป็นทำนองขอนแก่นหรือทำนองลำเพลินจั่งซี้ ข้อยว่านี่เหยียบแผ่นดินเบีย เหยียบแผ่นดินเดี่ยงพู้นล่ะ คนจั่งอุ๋งอิ๋งนี่คือหนึ่งดังอยู่แล้วแล้วยิ่งถ้าลำเป็นเอาพี่น้องเอา เจ้าคิดเบิ่งว่านางสิดังอีกส่ำใด ถ้าเบิ่งแล้วเสียงแบบเนี้ยมันเป็นเสียงที่แบบ บ่คือไผมีเอกลักษณ์อะแหม ถ้าถ้าลองได้มาลำมาลำแบบลำเรื่องต่อกลอนน่ะ อยากเห็นเนี่ยนางลำคือคิดในใจอยากเห็นนางลำอยู่แล้วอยากเห็นอีหลาลองลำเบิ่งเอ้าบัด ฤดูกาลนี้นางได้ลำเอ้า เพราะฉะนั้นเราก็มักซอยเบิ่งซอยเชียร์กันว่าฤดูกาลหน้ามันสิออกมาแบบใดอีหลาลำออกมาสิได้ดีส่ำใดเดี๋ยวเราก็มาคอยเชียร์คอยชมต่อไปเนาะพี่น้องอันนี้ก็เลยเอามาเล่าสู่ฟัง ผู้ใดเข้ามาแล้วบ่ทันได้ติดตามก็ฝากกดติดตามไว้นำเด้อค่ะเด้อแล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งไว้นำเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้นะคะสวัสดีค่ะ